Hello สวัสดีครับ เขยริมฝั่งโขงนะครับ มาทักทายกันตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เย็น เย็นโพล้เพล้แล้วนะครับ น่าจะเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เลยพาทุกคนทุกท่านมาชมสวนน้อยในป่าใหญ่นะครับ ที่เราได้มีการ เริ่ม สร้างเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ แล้วเราก็มีผู้เฝ้าผู้ดูแลอย่างดี รวมถึง คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นผู้จัดการนะครับ ไปเราไปชมสวนกันเลย เป็นสวนมะพร้าว นี่ครับสวนมะพร้าว ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม ฝั่งนี้น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมสีทองนะครับ ต้นสีทอง พันธุ์สีทองนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์สีทอง นะครับ แล้วก็มีปลูก มะนาวนะครับมะนาวแซมไปด้วยนะฮะ มีปลูกมะนาวแซมไปด้วยตัวนี้ยังไม่ เขาเรียกยังไม่ออกทลายเลยนะครับ แต่ว่าปลูกทีหลังฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะออกทลายละ อันนี้รุ่น น่าจะปลูกเมื่อได้ประมาณสักปีครึ่งแล้วนะฮะ ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆตัวนี้ น่าจะได้ประมาณสักปีครึ่งแล้วนะครับ ก็มีปลูกไม้ผลนะครับ ปลูก พืช ผักสวนครัว ที่เป็นอย่างเช่นพวกมะนาวนะครับ ฝรั่งอย่างเงี้ยฮะปลูกแซมไปด้วยนะครับ เป็นสวนน้อยในป่าใหญ่ ชื่อนี้ผมตั้งขึ้นเองนะครับ เป็นสวนมะพร้าวที่ เริ่มโครงการมาได้ประมาณสัก 3-4 ปีได้แล้วนะครับ นี่ครับแป้ง นี่คือผู้เฝ้าสวนอย่างแท้จริงนะครับ อยู่คาสวนเลย มา มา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  เดี๋ยวเราพาไปชม มะพร้าวรุ่นแรกของเรานะครับ นี่ฮะ นี่คือไกด์นำชมสวนนะครับ เป็นผู้ดูแลด้วย นะ น่ารักมากฮะ นี่ครับก็กำลังเริ่มที่จะ ออกทลายออกอะไรแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะติดผลไหม จะติดลูกไหมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ติดแล้วก็เจริญเติบโตไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเตรียมเกลือ มาให้คุณพ่อนะครับเป็นคนใส่ให้แล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับแถวนี้แถวริมสระฝั่งนี้ เป็นรุ่นแรกซึ่งสระจะมี2ลูก มี3ลูกนะครับ3ลูก3ลูกยาว3ลูก นี่สระลูกแรกนะครับ โอ้ว้าว นี่ครับฝั่งนี้ออกลูกแล้วก็กำลังที่จะเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับเมื่อปีใหม่นะครับก็ กำลังแค่ออกทลายออกเป็นทลายออกมานะฮะอันนี้เป็นลูกแล้วนะครับเราติดตามดูนะครับว่า ลูก มันจะเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์ดีแค่ไหนนะครับ อยู่ใกล้สระน้ำครับ อันนี้ก็ ยังไม่ออกทลายเลยนะครับ ก็มีออกทลายอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ต้นนี้ก็ออกทลายแล้วเรียบร้อยเอ๊ะอะไร มันจะเป็นโรคไหมเนาะเนี่ยครับมีใครรู้บ้างไหมว่าจะจัดการยังไงดีช่วย แนะนำแบ่งปันกันด้วยนะครับเพราะว่านี่ผมเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก นะครับ ทลายตัวนี้ก็น่าจะเป็นออกครั้งแรกด้วยนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไร เดี๋ยวเราติดตามดูอีกทีว่าการเจริญเติบโตของมะพร้าวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่3แถวตรงกลางรุ่นที่3นะครับรุ่นที่3ส่วนต้นใหญ่ๆฝั่งนู้นน่าจะเป็นรุ่นที่2นะครับส่วนรุ่นที่4ก็จะเป็นต้นเล็กๆที่อยู่ ริมขอบสระฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลไม้ที่เราปลูกแซมกันบ้างนะครับ จะเข้าทางไหนดีนะ ก็ทุกอย่างนะครับคุณพ่อเป็นคนจัดการนะครับ ไอเราก็หาแค่ ทุนทรัพย์ในการลงทุนมาให้คุณพ่อเป็นคนจัดการ หาพันไม้หา ไม้ผลมาปลูกนะครับตัวนี้เป็นมะม่วงนะครับมะม่วง คุณพ่อก็ห่อถุงเรียบร้อยเลยนะครับมะม่วง ก็ดกพอสมควรนะครับดกมาก ดกมากพี่น้องเอ๋ย ก็เป็นปลูก เป็นต้นมะม่วงนะครับ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ต้องใช้ ไม้ค้ำเลยนะครับดกมากครับดกมาก นี่ครับดกมากดกมาก เป็นต้นมะม่วงตอนนี้กำลังออกลูกกำลัง ออกผลให้เราได้รับประทานกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนสุกนะครับจะหวานแค่ไหนนะฮะ นี่ครับเป็นมะม่วงนะครับ คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆไปก่อนนะครับเป็นการพาชมสวนนะครับชื่อ สวนน้อยในป่าใหญ่ของเขยริมฝั่งโขงพร้อมครอบครัวนะครับ ได้มีการสร้างแล้วก็ ดำเนินการมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับน่าจะ4 ปี 5 ปีแล้วนะฮะน่าจะเริ่ม ทำได้5 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงสีทองนะครับ จริงๆก็ มะม่วงสีทองนะครับคุณพ่อห่อถุงเรียบร้อย เราไม่เคยได้มาห่อเลยคุณพ่อจัดการหมดเลย พ่อเป็นคนที่ขยันมาก นะครับคุณแม่ก็ขยันรดน้ำ คุณยายของมาลีนั่นแหละครับคุณยายของมาลี กับคุณตานะฮะเป็นผู้จัดการสวนทั้งหมด ก็ท่านก็ทำไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ในอนาคตก็จะได้เก็บรับประทานเก็บขายถ้ามันมีมากพอนะฮะแล้วนี่ก็เป็น สระน้ำลูกที่2นะครับ สระน้ำลูกที่2ตัวนี้รู้สึกว่า ยัง ปลาก็น่าจะยังมีเหลืออยู่นะครับ นี่ครับมะม่วง มะม่วงมะม่วง ปลูกมะม่วงแซมไปด้วย ครับปลูกมะม่วง คลิปนี้ต้องขออนุญาตถ่ายกันยาวๆไปเลยนะครับให้ทุกท่านได้ชมสวนกันให้เต็มอิ่มกันเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับพาชมสวนสวยๆนะครับนานทีปีหนที่ผมจะเข้ามาในสวน นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงกำลังออกดอกเลย นะครับ กำลังออกดอกเลยเพราะว่าดูลำต้นนะครับ สวยงามมาก ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆ <laughs> ไม่ใช่อาหารใจเยอะไปหน่อยหรือเปล่าหนู ก็เมื่อ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ปลาลอยตายกันแบบเบื่อเลยตัวนี้ครับ เยอะมาก คิดว่าน่าจะเกิดจากขาดออกซิเจนหรือเปล่า หรืออากาศมันร้อนผิดปกติเลยทำให้ปลาตายนะครับ ทำให้ปลาตาย อ๋อผมลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่ทางคุณพ่อคุณตานั่นแหละครับคุณตามาลีได้ปลูกเอาไว้นะครับนั่นคือ พืชเศรษฐกิจนะครับนั่นก็พวกต้น นี่ครับ เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้น พยุงหรือเปล่าไม่นะไม่มั่นใจนะครับ ต้นพยุงก่อน เป็นพืช เศรษฐกิจนะครับ อันนี้อาจจะต้องได้รออีกประมาณสักปีหนึ่งนะครับ เราก็จะดำเนินการลงทะเบียนนะครับ เพราะว่า เป็นต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้ สงวนนะครับ แต่เราปลูกไว้เพื่อ เป็นเศรษฐกิจปลูกในพื้นที่ของเราเองเขาเรียกว่าพืชเศรษฐกิจนะครับ ก็มีไม้พยุงไม้ยางนะครับ เราปลูกไว้เนาะตามรอบรั้ว นะครับนี่ครับ แล้วก็ขอบสระ โอ้ยผู้ช่วยผู้ดูแล นี่ครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับน่าจะนับได้ประมาณสัก 30-40 ต้นได้สำหรับพืชเศรษฐกิจของเรานะครับ ปลูกไว้เยอะมากปลูกไว้รอบที่เลยนะครับ ปลูกไว้โดยปลูกไว้ รอบๆ เพื่อไม่ให้ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์พื้นที่ใช้ประโยชน์ในที่ได้เต็มที่นะครับก็เลยปลูกไว้ เป็นปลูกไว้มันเป็นรั้วด้วยนะครับ มีมันด้วยนะครับ มันแดง ครับ ก็เราติดตามดูนะครับว่า ต้นมะพร้าวของเราจะอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เตรียมเกลือมาที่จะลองทดลองดูนะครับว่าถ้าลงเกลือไปแล้วนะครับ จะ ผลผลิตจะเป็นยังไงครับก็บอกว่า เกลือจะช่วยให้ รสชาติของ มะพร้าวนะครับมันหอมแล้วก็หวานนะครับ นี่ก็ปลูกไว้นะครับตัวนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะฮะกิ่วหมดเลยน่าจะเป็น ด้วงเจาะแล้วมั้งครับ ด้วงเจาะ ว้ายสงสัยจะได้ขอหวยแล้วนะครับ ครับ ด้วงเจาะ นี่ครับเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ปลูกไว้รอบๆเลยนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ปลูกไว้จ้าปลูกไว้ เพื่อให้ลูกให้หลาน นะครับในอนาคต คุณตากับคุณยายก็ดูแล รักษา ทั้งปลูกทั้งดูแลเราก็หาทุนทรัพย์ในการ จัดหาพวก ผลหมากรากไม้ไม้ผลต่างๆนะครับเอามาปลูกไว้ในเนื้อที่ เพื่อมันไม่ให้เป็นที่ว่างเปล่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ พวก เรียกนะ ผลไม้พืชผักผลไม้นะครับที่เป็นกินได้กินลูกได้อีกสัก 3-4 ปีก็จะกินลูกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะขามก็มีครับ ทุกอย่างที่เป็นไม้ผลแล้วก็ปลูกทั้งหมดในสวนนี้นะครับแต่ก็ทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นๆยามที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมพระอาทิตย์สวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาติ เป็นภาพธรรมชาติที่น่าชมมากครับธรรมชาติยามเย็นฮะ ตอนแรงๆตอนเย็นๆนะครับสวยงามจริงๆนะจ๊ะ โอ้โหผู้ดูแลนี่ห่วงจังเลย นะครับห่วงมากใครใกล้กระท่อมของเขาไม่ได้ นะครับอันนี้ไม่ใช่หมาของผมนะครับ นู่นตัวนู่นครับ ตัวนู้นคือเจ้าของกระท่อมนะครับใช่แล้ว เจ้าของกระท่อมนะครับไม่รู้ว่าทุกคนยังจำได้ไหมตั้งแต่ตัวเล็กๆอยู่ผมยังถ่ายคลิปไว้ให้อยู่นะครับที่ซุกเข้าไปใน รองเท้าบูทนะครับ สวยงามมาก อันนี้เป็นกระท่อมพักใจนะครับ ตอนกลางวันนี้เย็นสบายลมโกรก นี่ก็เป็นลูก พุทรานะครับ อันนี้พุทราบ้านบ่หนู หรือว่าเป็นพุทราอะไรนะพุทรา อันนั้นหรือเปล่า ก็เราติดตามดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นพุทราบ้านหรือว่าเป็นพุทรา เรียกพุทราอะไรพุทราลูกใหญ่ๆ พุทราพันธุ์นมสดหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็เนื้อที่ตรงนี้นะครับที่จัดเป็นสวนก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณสัก4 ไร่4 ไร่ตัวนี้ก็เป็น ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง คุณพ่อก็ คลุมถุงเรียบร้อยเพื่อไม่ให้มันเป็นโรคนะครับ ฝรั่ง มะพร้าว ตรงนี้ก็เอาไว้ปลูกข้าวนะครับตอนนี้ก็หมดฤดูการปลูกข้าวก็เลย มีแต่หญ้า นะครับ แต่คิดว่าอีกไม่นานนะฮะคงจะได้ เอางัวนะครับมาลงให้กินหญ้า ทุกคนดูครับดูครับดูพระอาทิตย์แสงสุดท้ายของวันนี้นะครับสวยงามมากนะครับกำลังจะลับขอบฟ้าละ โอ้โหสวยงามจริงๆครับ พระอาทิตย์ยามแลงนะครับ นะครับก็พาทุกคนทุกท่านชมสวนไปเรื่อยๆเพราะว่าตาม เรียกว่าตามสัน เขาเรียกอะไรนะ จะบอกว่าเป็นคันนาก็ไม่ได้เพราะมันสูงใหญ่มากนะครับสูงประมาณเกือบ2 เมตร ไม่ใช่สิ เมตรกว่านะครับเมตรกว่าๆนะครับสำหรับ คันเทนา ไปเดี๋ยวเราไปชมสวนกันต่อครับ ก็ ปลูกไว้หลายๆอย่างนะครับไม้ผลนะครับ ฝั่งที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้เป็น สูตรในส่วนของมะพร้าวแล้วก็ ไม้ผลที่เราได้ปลูกแซมต้นมะพร้าวไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ผลเหมือนกัน เป็นฝรั่ง ฝั่งนั้นก็จะเป็นขนุน ก็จะเป็นการเกื้อหนุนสำหรับ คนที่มาเยี่ยมมาเยียมมายามกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม้ผล เขาเรียกอะไรนะผมมะยงชิดหรือเปล่า นะครับมะยงชิดปลูกเมื่อปีที่แล้ว ปลูกเมื่อปีที่แล้วเพิ่งเอามาลง มะยงชิด มะนาวนะครับ โซนนี้น่าจะไม่ได้โดนน้ำนะฮะเดี๋ยวเราต้อง ทำระบบน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต้องหาทุนหางบก่อน ครับหาทุนหางบในการทำระบบ นะครับ ให้ทุกคนทุกท่านมองเห็นแสงสุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของวันนี้สวยงามมากครับนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ไม้ผลชนิดต่อไปดีกว่า นี่ก็เป็น มะขามนะครับมะขามเปรี้ยวนะไม่ใช่มะขามหวานนะครับมะขามเปรี้ยว โอ้ย นะแกงเขียด ต้ม นะครับใส่ มะขามยอดมะขามอ่อน มะนาวนะครับ มะนาว พุทรา ก็จะปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับสำหรับต้นพุทราแล้วก็ไม้ผลต่างๆก็จะมี มะม่วงนะครับมะม่วง ปลูกแซมด้วยแล้วก็ปลูก เพื่อเป็นร่มเงาด้วยนะครับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ปลูกไว้เป็นร่มเงาด้วย ที่เหลือด้านข้างๆก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นยูคาต้นยูคาจะปลูกแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว แซมกับพวกต้นพะยูงนะฮะ ต้นยาง ปลูกรอบที่เลยนะครับแต่ไม่ได้ปลูกตรงกลาง จะปลูกเฉพาะเป็นรั้วนะครับ มะม่วง ตัวนี้หมากลิ้นฟ้านะครับต้นลิ้นฟ้ามาจากชลบุรีคุณลุงเอามาให้ตอนแรกนึกว่าไม่รอดนะครับลงดินเสร็จทุกอย่างพอมัน รากมันได้ที่นะครับดูยอดมัน สวยงามมากครับต้นเพกาภาษาไทยก็เรียกว่าต้นเพกาหรือภาษาบ้านๆเราเขาเรียกว่าลิ้นฟ้านะครับอร่อยมีประโยชน์ นี่ก็จะเป็นพวกฟัก แฟง ผักสวนครัวปลูกไว้กินนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ไฟ
โอ้โหดูมาไฟร้อนจนใบกิ่วหมดแล้วนะครับไม่ใช่นะครับ เจอ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะแมงกินอะไรนะ
ไม่กิน
แมงกินูนเหรอ นี่ถ้าได้นะจับขั้วให้หมดเลย มะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยวอันนี้น่าจะเป็นฝักใหญ่หรือฝักเล็ก นี่มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะครับมาจากเพชรบูรณ์ ฮะสั่งมา3ต้นนะครับ นั้นต้นหนึ่ง เป็นมะขามเปรี้ยวหมดเลยนะครับส่วนมากผมจะปลูกมะขามเปรี้ยวเอาไว้รับประทานด้วยเอาไว้ขายด้วยเอาไว้ ทำเป็นมะขามแช่อิ่มนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานทำเป็นมะขามแช่อิ่มด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถั่วนะครับ ยอดสวยมากเลยจริงๆอ่ะยอดเขาบอกว่ายอดมันกินได้นะมันก็เหมือนถั่วแล้วแหละ นะครับเขาบอกว่าเด็ดกินยอดได้
ไม่ได้ได้แล้วไหม
รสชาติก็เหมือนผลมันนะครับ อร่อยอร่อย นี่อะไรหนู ชมพู่มะเหมี่ยวไหม ชมพู่มะเหมี่ยว ดูใบ เรียบร้อยไปหมดแล้ว น่าจะเป็นแมงหรือเปล่าแมงกินูนกินหรือเปล่าหรือว่า เอาสักเตียนเลยนะฮะ ชมพู่มะเหมี่ยวเราจะปลูกไว้ทุกอย่างนะครับคิดอะไรได้ซื้อมาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคนปลูกคือคุณพ่อกับคุณแม่ คุณตาคุณยายเป็นคนปลูก อันนี้เป็นตะขบ ตะขบไร้หนามตะขบป่านะครับตะขบลูกสีดำที่กินได้หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะครับ ตะขบ ต้นตะขบต้นที่สองนะครับ ต้นกำลังสวยเลยกำลังเจริญเติบโต ได้ด้วยดีนะครับปลูกเมื่อน่าจะปีที่แล้ว ฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกละมุด ปลูกไว้ทีละต้นสองต้นนะครับ คิดอะไรได้ก็ปลูกไว้ก่อน เพื่อลูกเพื่อหลานจะได้เก็บกินในอนาคตดีไม่ดีก็จะได้เก็บขายด้วย อันนี้กล้วย โอ้ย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  นะครับกล้วย โอเคครับโอ้ย พาทุกคนทุกท่านมา ถ่ายคลิปกันเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับไม่รู้ว่าจะกล้าลงหรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้ถ่ายทอดสดดีกว่า โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะ สู้งานกันต่อหลังจากที่เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับสิ้นเดือนก็ รับรองว่า หนาวแน่นอนนะครับค่าไฟค่าน้ำหนาวแน่นอนนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปเก็บ ของฝากก่อน บ๊ายบายจ้า